สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับฮ้อยท๊อปพาชมงัวเด้อครับเด้อ มื้อนี้มาสิพามาเบิ่งกันงัวหลุดคอกครับ เอางัวเสียงุ่นเอางัวมาขายให้เพื่อนเด้อ แม่พัดอยู่คอกแล้วลูกพัดแล่นออกมาครับมื้อนี้ พากันแล่นจับกันสามคนครับใช้เวลา
ให้จำละสองชั่วโมง
สองชั่วโมงครับผม งัวน้อยหัวกระซนอันซนเข้าใหม่ครับงัวเทึกน้อย นี่เด้อครับเด้อตอนนี้จับได้แล้วล่ะ ฮ้อยท๊อปกะ แล่นนำจับมันเนื้อใช้เวลาโดนเติบครับสองชั่วโมงครับผม
บอกความรู้คนนี้เวลาลงรถนะนะหอย
กว่าสิจับมันได้ บัดนี้ผมสิบอกเด้อในฮ้อยใหม่เด้อครับเด้อเวลา เอางัวแบบซื้องัว ฝูงมาเด้อครับเด้อส่วนข้าวใหม่ๆจังซี่ มันยังบ่อนเรื่องกับคนจังซี่เด้อครับเด้อ
ทีแม่ลูกก็จะได้ไว้ใจมันนะ
สิให้อันล็อกข่าวจับดีก่อนเด้อให้ข่าวข้องฮอดคอกเพิ่นซะก่อนครับ เป็นอุทาหรณ์ไว้อันนี้ ขนาดผมเฮ็ดประจำแต่ผมก็ยังกัน
รถมืออยู่ด้วยใช่ไหม
หลุดมืออยู่เรื่อยครับพี่น้องเอ้ย
อยู่ด้วยนะครับอยู่ด้วย
โอ้นำมานี่หลายโตแล้วครับบางโตก็ขึ้นภูครับพี่น้องเอ้ย
มันจะดีนะหมูมันนี่ผัดเขาเรียกว่านอนรับเลยเงี้ย
เจ้าของงัวเพิ่นก็มานำซอยกันครับ
ขาดโลดนะมันไม่ไปออกเอง
ฮ้อยงุ่นเพิ่นมาขายงัวให้เพิ่น
อยู่ในบ้าน
ตอนนี้จับได้แล้วเป็นไงครับความรู้สึก <laughs> เจ้าของงัว
ครับ
เนี่ยใจ
ยังอยากได้อยู่บ่ครับผม
ใจใจเยอะแล้วครับ
โอ้มันพอซื้อพอเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ใจหายทั้งสองฝ่าย
ความรู้สึกเป็นอะไรครับเป็น ใจหายแล้วมันบ่ครับ
ใจหายที่แรกก็ว่า
ชาลีจะไปโทษอะไรก็ได้
ที่ขาเขาว่าจนว่าอยู่
เพิ่นว่าจนว่าสิขาเลยครับเด้อเพิ่นใจถอดเลยครับ
ครับเฮ็ดผลมาแล้วมัน
ตั้งแต่ฝ่ายมาขายได้เป็นโทษแต่แหละอะไรก็ได้ทีนี้เสียเงินท้าท้องอยู่
อืม
เออก็จะได้ก็ดีที่กันอะไรก็เอาเมียควักบาดนี่
ครับ
ขังเมียควักได้บาดนี่
ทุ อืมสุผมบ่เคยปะบ่เคยถิ่มเด้อครับเด้องัวรุดคอกพวกผมตามตามให้จนได้ครับผม
อะไรก็ได้ขึ้นเงินนะก่อน
นี่ครับ จะแคะอยู่ครับจนหัวสั่นมันสูนแห้งแล้วครับผม
มันตื่น
สำหรับ
มันตื่นอะไร
ฝากถึงนายฮ้อย มือใหม่เด้อครับเด้อที่สิเล่นงัวกะ
มือแดง
อันนี้เป็นงัวมือแดงนะครับภาษาบ้านนอกเขาฮ้องงัวมือแดง งัวมาจากฝูงใหม่ๆ สำหรับนายฮ้อย มาใหม่เฮ็ดใหม่นี่ต้องเรียนรู้วิชาหลายเติบครับผม ขนาดผมเฮ็ดมาโดนแล้วผมก็ยังเงิน พลาดครับพลาดแล้วพลาดอีก นั่นกระตนกระโตผมนี่มีแต่รอยซ้ำเบิดแหละครับผม กระดูกซี่โครงเกือบหักซ้ำเบิดในตัวผม ฝากถึงนายฮ้อย ที่เห็นเพื่อนเฮ็ดใหม่เลยครับเด้อพูดนะพูดนะ เก่งครับงัว เพื่อนหัวกระสุนเข้าใหม่พี่น้องเอ้ย แม่มันอยู่ข้อแล้วล่ะแม่มันก็บ่ปานใดดอกเลยแต่ลูกมันเป็นจักเป็นหยังครับ ถือกเสือกถือกหยังมันก็
อืมตื่นคือว่าตื่นเข้า
มันตื่นครับผม สำหรับนายฮ้อยเด้อครับเด้อฝากถึงนายฮ้อยใหม่เพื่อนเฮ็ดใหม่
ตัวนั้นก็แห่งดื้อไป มือแตกเขาเลยขนาด
อืม
เอามาจูงมาก็ได้
ว่าครับผม
มันอ่ะอันยังหูใส่มาที่
เออผมมันก็ยังอันว่าไปแบบดูผมมันก็ยังดูให้บายอยู่หั่นนะ
อืม
ไปเมียไปเมียที่เพี้ยนไม่ว่าซั่น
มันดึงแค่ไปทำไมมึง
เพิ่น
มันก็ฟังอยู่เด้เออ
เออ
ตัวมาลำมันอ้ายนะครับ ก็ดีอยู่กับกินยาลงไว้ว่ามันคักกูกินยานี่
อืม
อันนี้คนบ่ได้แต่ดันคนรถเพิ่นนั่น อีอีนั่นอีขุนทองเพิ่นนั่นดันคน
อืม เอาดีใจแล้วเนาะพ่อเนาะจับงัวได้แล้วบัดนี้
ครับ
บัดนี้ก็ คำแนะนำก็คือว่าเพิ่นซื้อใหม่นะครับเพิ่นเพิ่นซื้องัวมาเลี้ยงครับเพิ่นซื้อนำผมเด้อ ก็ข้อแนะนำก็อยากให้อัน ให้มันลึงคอกซะก่อนครับให้มันนอนคอกจักคืนสองคืน ลูบคลำมันจบดีก่อนครับงัวประเภทนี้นะครับ เพราะว่าผมเจอมาหลายโตแล้วครับซุมโหดกว่านี้ก็มีแบบเอาคนเลยครับผม โหดแบบดุๆเลยครับ เจอมาแล้ว
ตายมันยาน
มันก็ลักลักสูตรมันก็คือว่าให้เอาบักกล้วยนะครับเด้อกับห้ำแล้วก็ลูบคลำมันซุมือครับจะเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งหยัง นี่มันสิซูนครับ มันสิเอาคนนะครับเด้อนี่นะ เพราะอันนี้บางไม้เนี่ยเพื่อการพลาด
เออเห็นมันอยู่น้ำเว้ย
คักคักคักอยู่ครับ
เอาลงเลยพ่อเอาลงเลย
ตอนนี้ระหว่างตอนนี้ผมก็เศร้าเมื่อย <laughs> แล่นน้ำบ่สั่นครับโอ้ยสองชั่วโมง ผมกับบ่ทีมลูกค้าเด้อครับเด้อสำสมได้สำนึงลูกค้าไอ้พ่อค้ามียิ่งหรือว่ามือใหม่นายฮ้อยมือใหม่ส่วนมากเขาเจ้าสิถิ่มลูกค้าเด้อครับเด้อเอางัวลง รับเงินแล้วก็กลับไปเลยครับเพิ่นบ่บ่มีการสนใจว่างัวสิเป็นจังไดครับเพราะผมนี่บ่ถิ่มบ่ปะลูกค้าครับผม เพราะผมจะเอางัวจนคืนได้ครับ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้ายังมาพ้อกันอีกครับมื้อนี้ ก็ สวัสดีขอบคุณครับ